สวัสดีครับใน Speed News จากสำนักข่าวไทยกับผมสวิตลีและพงศ์วัฒนาครับ อสมทเปิดตัวปรับภาพลักษณ์ใหม่เป็นช่อง 9 MCOT HD พร้อมรายการใหม่อีกนับ10รายการ คุณสุภชาติสุภเมธีรายงานมาจากเซ็นทรัลเวิลด์ครับ
รายการต่างๆ เกิดจากความร่วมมือระหว่างนะครับ MCOT กับ True นะครับมีรายการหลายประเภทนะครับไม่ว่าจะเป็น
ครับคุณสุวิทย์ครับขณะนี้นายศิวพรชมสุวรรณกรรมการผู้อำนวยการใหญ่บมจ.สมทนะครับก็ได้ขึ้นกล่าวบนเวทีแล้วนะครับ
แข่งเพลงโชว์ไม่ว่าจะเป็นนะครับรายการประกวด
ซึ่งการปรับภาพลักษณ์หน้าจอในครั้งนี้นะครับเพื่อเป็นการเจาะกลุ่มตลาดผู้ชมรุ่นใหม่ให้มาดูรายการของสถานีมากขึ้นนั่นเองนะครับ
ร้องเพลงนะครับไม่ว่าเป็นรายการเรียลิตี้ของการทำอาหาร ความยิ่งใหญ่ความร่วม 62% นั้นผมไม่ปฏิเสธครับ
นายศิวพรชมสุวรรณกรรมการผู้อำนวยการใหญ่บมจ. อสมทขึ้นแถลงบนเวทีในงานช่อง 9 MCOT HD เปิดโลกกว้างสร้างความสุข
ว่ากลุ่มคิดว่าช่อง 9 เนี่ยแก่ สูงอายุ เอา ไม่ทันสมัย
โดยมีการนำเสนอสัญลักษณ์ใหม่ของสถานีบนจอ LED ขนาดใหญ่
มันถึงเกิดขึ้นวันนี้ นะครับการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น
ที่ได้ทำการ refresh brand เป็นรูปลูกโลกมีเลข 9 อยู่ภายใน
ผมจะแยกนะครับผู้ชมเนี่ยเป็นสองกลุ่มง่ายๆเรียกว่า
สื่อถึงความทันสมัยควบคู่กับเนื้อหาสาระบันเทิงที่ดูสนุกทุก ช่วงวัย
New Gen กับ Gen B
และรายการใหม่ๆที่เสริมทัพเข้ามา นับ 10 รายการนะครับ
New Gen เนี่ยก็
เช่นเกมส้มหล่นเกมโชว์รูปแบบใหม่ที่ท้าเรียงทุกเรื่องทั่วโลกเดิมพันด้วยของรางวัลพิเศษ
เป็นกลุ่มคนซึ่งต้องเรียกว่าสูงอายุ นะครับดูโทรทัศน์จากจอที่บ้าน
รายการ The Champ Reality Show เฟ้นหาสุดยอดนักมวยไทยสมัครเล่น
นะครับ ไม่ใช้อินเทอร์เน็ตการพูดคุยก็ใช้การพูดคุยปกตินะครับไม่ได้รู้จัก
และ The Dog Partner เกมโชว์ที่มาพร้อมกับความน่ารักของน้องหมาหลายพันธุ์
ไฮเทคนะครับไม่รู้จัก gadget ต่างๆ ส่วน Gen B คือคนรุ่นใหม่
ซึ่งเป็น ความร่วมมือกันของบมจ. อสมทและพันธมิตรที่เหนียวแน่นเพื่อปลุกกระแสวงการโทรทัศน์และสร้างความหลากหลายให้แก่ผู้ชมในยุคทีวีดิจิตอลครับ
นะครับ มีการดูทีวีมีการดูทีวีผ่านอินเทอร์เน็ต มีการดูทีวีผ่าน device สมาร์ทโฟนต่างๆสองกลุ่มเนี่ย
การ refresh brand และก็ปรับหน้าจอให้ทันสมัยมากขึ้นในครั้งนี้นะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญตั้งแต่
มาดูช่อง 9 พร้อมกัน
19 นาฬิกาของวันนี้เป็นต้นไปครับ
ช่อง 9
ขอบคุณครับพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดารองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเปิดเผยว่า